สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว araya suepsaithong รหัสนักศึกษา 1060 เลขที่ 29 เรียนอยู่ห้อง 2 ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ ที่มีต่อรายวิชาหลักสังคมวิทยา กับชิ้นงานที่อาจารย์นะคะ ได้มอบหมายให้ปฏิบัติจำนวน 4 ชิ้นด้วยกันค่ะ โดยนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองค่ะ โดยนะคะให้ส่งไปรษณีย์นะคะ ไปยังที่บ้านค่ะ ซึ่งในการเขียนจดหมายนี้นะคะ ก็ได้มีการกล่าวขอโทษและก็ขอบคุณพ่อแม่ค่ะ โดยจดหมายที่หนูเขียนนะคะ หนูก็ได้พูดถึงความรู้สึกที่อยากบอก หรือว่าสิ่งที่เรายังไม่เคยพูดนะคะ ลงไปในจดหมายค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นจดหมายที่หนูนะคะได้เขียนถึงพ่อกับแม่ค่ะ ด้วยลายมือของหนูเองนะคะ ในจดหมายนี้นะคะ หนูก็ได้เขียนหลาย ๆ อย่างให้พ่อกับแม่นะคะ รู้หรือว่าสิ่งที่หนูไม่เคยบอกหรือว่าตลอดเวลานะคะ ที่ได้มาเรียนอยู่ที่นี่หนูเป็นยังไงบ้างค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์ก็ให้พ่อกับแม่นะคะ เขียนจดหมายกลับมาค่ะ นี่นะคะเป็นจดหมายที่พ่อกับแม่นะคะ ก็ได้เขียนกลับมาค่ะ อาจารย์นะคะก็ได้นำให้นำจดหมายที่พ่อกับแม่เขียนกลับมานะคะ ไปอ่านหน้าห้องให้เพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์ฟังค่ะ ซึ่งในตอนที่ได้ออกไปอ่านนะคะ ก็มีความรู้สึกต่างๆ มากมายค่ะ ทั้งความตื่นเต้นแล้วก็ความเศร้านะคะ เพราะว่าได้อ่านจดหมายที่พ่อกับแม่เขียนค่ะ ซึ่งบางครั้งหรือว่าบางคำนะคะ เราก็ไม่เคยรู้หรือว่าไม่เคยได้ยินจากปากพ่อแม่มาก่อนค่ะ เพราะว่าในส่วนของการได้พูดคุยกันระหว่างครอบครัวนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความเขินอายกันค่ะ แต่เมื่อตอนได้มาเขียนนั้นนะคะ เมื่อเราได้เขียนนะคะ เราก็สามารถเขียนได้หลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วก็ส่งไปถึงนะคะ คนรับแล้วก็คนรับนะคะก็ได้เขียนกลับมาค่ะ ซึ่งจดหมายนี้นะคะก็จะอยู่กับเรานะคะไปตลอดนะคะ เพราะว่าเป็นจดหมายนะคะที่เราเขียนเองแล้วก็ได้โพสต์ลงใน Facebook ค่ะ ซึ่งใน Facebook นะคะก็จะมีการแจ้งเตือนทุกๆ ปีอยู่แล้วค่ะ แล้ววันที่แจ้งเตือนนะคะ เราก็จะได้เห็นว่าเราครั้งหนึ่งนะคะ เราได้เคยเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ในรายวิชาของหลักสังคมวิทยาค่ะ ซึ่งนะคะหนูถือว่าการเขียนจดหมายนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะได้เขียนแล้วก็ได้พูดคุยกับพ่อแม่มากขึ้นค่ะ หลังจากที่เขียนจดหมายไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมถ่ายรูปครอบครัวค่ะ ซึ่งนะคะในการถ่ายรูปครอบครัวนี้เป็น งานที่ค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าการที่เราจะนำบุคคลนะคะหลาย ๆ คนมาอยู่รวมกันนะคะ จากหลายสถานที่แล้วก็หลายเวลานะคะ ซึ่งนะคะตัวหนูเองอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์พ่อกับแม่ปู่กับย่าอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ แต่ว่าพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ ท่านนะคะไปปลูกกาแฟแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่นั่นนะคะ ซึ่งนะคะหนูก็ได้พูดคุยกับพ่อแม่ว่าจะมีการถ่ายรูปครอบครัวกันนะให้บอกปู่กับย่าให้หน่อย แล้วก็ได้รับคำตอบมาว่าปู่กับย่านะคะ ก็โอเคให้บอกวันมาเลยว่าจะไปถ่ายวันไหน แล้วก็หนูก็ได้นะคะก็ได้มีการโทรนะคะไปหาพ่อเฒ่าว่าจะมีการถ่ายรูปครอบครัวกัน เพราะว่าหนูเนี่ยจะส่งงานอาจารย์พ่อเฒ่าสะดวกมาไหมถ้าไม่สะดวกมาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าระยะทางที่พ่อเฒ่าอยู่กับระยะทางที่ต้องเดินทางมาถ่ายรูปอะค่ะ ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็ในการเดินทางนะคะ มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากค่ะ แต่หนูนะคะก็ได้รับคำตอบจากพ่อเฒ่าว่าพ่อเฒ่าจะมาถ่ายรูปค่ะ แต่ว่าแม่เฒ่านะคะไม่ได้มาด้วยค่ะ เพราะว่าต้องมีคนนะคะดูแลที่นู่นค่ะ จึงนะคะพ่อเฒ่านะคะก็ได้ลงมาถ่ายรูปกับครอบครัวกับหนูค่ะ ซึ่งนะคะทำให้หนูรู้สึกว่าอย่างน้อยนะคะ ถึงหนูจะไม่ค่อยได้พูดคุยหรือว่าไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมเยียนพ่อเฒ่านะคะ แต่พ่อเฒ่านะคะ ก็ยังมีความรักความเอ็นดูหนูอยู่ในการที่จะช่วยลงมาถ่ายรูปค่ะ จึงนะคะ การถ่ายรูปครอบครัวนี้นะคะ ก็สามารถเก็บไว้หรือว่าไปอัดกรอบไว้ก็ได้ค่ะ ว่าครั้งหนึ่งนะคะ เราได้มาถ่ายรูปรวมกันนะคะ จากหลาย ๆ คนในกิจกรรมงานในรายวิชาหลักสังคมวิทยาค่ะทำให้นะคะการได้รวมตัวกันมาถ่ายรูปครั้งนี้นะคะ ก็ได้มีการพูดคุยสอบถามถึงความเป็นอยู่หลังจากที่ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันมานานนะคะ หนูก็ได้พบเจอกับพ่อเฒ่านะคะ หลังจากที่ว่าห่างหายกันไปนานค่ะ แล้วก็ได้มีการกราบไหว้พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ หนูก็รู้สึกว่าถึงแม้จะยากแต่ว่าเราก็ผ่านมันไปได้ค่ะ เพราะว่าเรานะคะยังมีครอบครัวที่ support และก็คอยช่วยเหลือเราในการทำงานนี้ค่ะ หนูก็เห็นว่าทุกคนนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือและก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับการเรียนของหนูมาก ๆ เลยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะก็จะเป็นการเรียนต่างมหาลัยค่ะ ซึ่งในการเรียนต่างมหาลัยนี้นะคะ ก็ถือว่ายากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าในการที่อาจารย์คนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ต่างมหาลัยที่เราเรียนอยู่ จะอนุญาตให้เราไปนั่งเรียนกับอาจารย์ด้วยนะคะ ถือว่าเป็น การที่ยากมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิทธิส่วนตัวหรือว่าในเรื่องของการที่เราต้องไปถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์นะคะ หนูก็ได้ติดต่อไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ โดยนะคะแรกเริ่มนะคะ หนูก็ให้เพื่อนนะคะ ช่วยพูดคุยกับอาจารย์ก่อนนะคะ ซึ่งนะคะอาจารย์ท่านแรกนะคะ แกก็บอกว่า แกนะคะไม่สะดวกที่จะให้พวกหนูนะคะ เข้าไปนั่งด้วยค่ะ จึงนะคะทำให้ หนูก็ รู้เริ่มท้อนิดนึงค่ะ เพราะว่า ต้องมีหลาย ๆ อย่างในการที่จะเข้าไปนั่ง เรียนกับเขาได้ค่ะ ซึ่งนะคะ หนูก็ได้ลองติดต่ออาจารย์อีกท่านไปใหม่นะคะ โดยนะคะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่เรียนอยู่ที่นั่นนะคะ เพื่อนนะคะก็ได้ให้ความช่วยเหลือหนูเป็นอย่างดีค่ะ จนนะคะ หนูนะคะได้ไปเรียนต่างมหาลัยกับเพื่อนที่นั่นนะคะ ในรายวิชาภูมิปัญญาไทยค่ะ ซึ่งนะคะในตอนที่ไปนะคะก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ จากอาจารย์ท่านนั้นนะคะ ซึ่งนะคะในการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะ ก็มีความแตกต่างจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ ทั้งในด้านของที่หนูไปนะคะ หนูไป คณะครุศาสตร์ก็การแต่งกายนะคะ อันดับแรกเลยที่จะมีความแตกต่างกันค่ะ ทั้งกระโปรงแล้วก็ทรงผมแล้วก็ในส่วนของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ แต่ในส่วนของการเรียนหนูว่า อาจารย์ที่มหาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะ ก็มีการสอนที่อย่างละเอียดแล้วก็สอนเข้าใจค่ะ แล้วก็มีความใจดีมากๆเลยนะคะ มีการสอบถามพูดคุยถึงความเป็นอยู่ด้านการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ และในส่วนของท้ายนะคะ หนูก็ได้ร่วมกันถ่ายรูปรวมกับเพื่อนๆนะคะ ต่างมหาวิทยาลัยค่ะ และก็ได้มีการขอบคุณนะคะ อาจารย์ที่ เมตตาให้พวกหนูนะคะ ได้เข้าไปเรียนแล้วก็ได้เข้าไปศึกษาทำงานที่อาจารย์นะคะ ได้มอบหมายปฏิบัติได้สำเร็จไปอย่างดีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น กิจกรรมลงปฏิบัติเสมือนจริงค่ะ ซึ่งนะคะ มีให้เลือกระหว่าง คนขอทาน คนในบ้าน คนขายพวงมาลัย แล้วก็คนเก็บขยะค่ะ ในส่วนของตัวหนูนะคะ ก็ได้เห็นว่ามีคนขอทานแล้วก็คนในบ้านนะคะที่เพื่อนๆนะคะได้ลงไปปฏิบัติกันเยอะแล้วค่ะ หนูนะคะจึงเลือกที่จะเป็น คนขายพวงมาลัยค่ะ เพราะว่า ในชีวิตนี้นะคะ การที่เราจะได้เดินขายพวงมาลัยอยู่ที่สี่แยกหรือว่าที่ไฟแดงไหนสักแห่งนะคะ หนูก็เชื่อว่าคงจะไม่มีโอกาสได้ทำนะคะ เพราะว่าตัวเราเองก็ยังศึกษาอยู่ค่ะ วันที่ได้ลองไปแต่งตัวนะคะให้เหมือนคนขายพวงมาลัยค่ะ ก็ได้รับคำแนะนำและเขาคำติชมจากอาจารย์นะคะ หนูก็นำไปปรับปรุงให้มีความเหมือนและก็มีความคล้ายกับคนขายพวงมาลัยมากที่สุดค่ะ วันที่หนูได้ไปขายพวงมาลัยนะคะ หนูก็ได้ไปขายที่สี่แยกบางใหญ่ค่ะ ได้พูดคุยกับป้าคนขายพวงมาลัยนะคะ ว่าวันนี้หนูจะมาช่วยขายพวงมาลัยค่ะ แล้วก็หนูก็ได้ขายพวงมาลัยนั้นนะคะ อย่างจริงจังค่ะ พูดเลยได้ว่ามันยากลำบากมากค่ะ เพราะว่าด้วยอากาศที่ร้อนแล้วก็บวกกับการที่ว่าเราต้องเดินข้ามผ่านไฟแดงแล้วก็ไฟเขียวนะคะ ซึ่งนะคะมันอยู่ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ หนูนะคะก็ได้มีการเดินขายนะคะ แล้วก็ได้เห็นอะไรต่างๆ มากมายค่ะ ถึงแม้นะคะ รถจะผ่านไป100คัน200คันค่ะ แต่ก็มีไม่กี่คันนะคะ ที่จะลงกระจกมาพูดคุยสอบถามหรือว่าลงกระจกมาช่วยซื้อค่ะ ในพวงมาลัยนี้นะคะ จะขายอันละ 20 บาทค่ะ วันในตลอดที่หนูไปอยู่นะคะ 3 ชั่วโมงนะคะ ขายได้แค่ไม่กี่อันเองค่ะทำให้หนูนะคะ รู้ว่าคนขายพวงมาลัยจะได้รับเงินแต่ละบาท หรือว่าจะขายพวงมาลัยได้แต่ละอันค่ะ ต้องใช้เวลาและก็ความยากลำบากขนาดไหนค่ะ ซึ่งนะคะ หนูก็ได้มองเห็นถึงมุมมองในการที่ว่าจากสายตาคนอื่น แล้วก็จากสายตาตัวเองค่ะ ในการที่เราได้ไปยืนขายพวงมาลัย แล้วก็มีคนขับรถผ่านค่ะ ทั้งสายตาที่เอ็นดู หรือว่าสายตาที่ว่าไม่ดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าเห็นเราเป็นแค่คนขายพวงมาลัยใช่ไหมคะ ซึ่งนะคะ การที่หนูได้ไปขายพวงมาลัยครั้งนี้นะคะ ก็ถือเป็นประสบการณ์นะคะที่ดีอย่างหนึ่งค่ะ ที่เคยได้ทำในการเรียนในรั้วมหาลัยนะคะทำให้เรานะคะได้เปิดมุมมองอีกฝั่งหนึ่งค่ะว่าอาชีพความเป็นอยู่ทุกอาชีพอะค่ะมีความสำคัญที่แตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ทุกอาชีพล้วนแล้วแต่ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตัวเองค่ะ เรานะคะก็ไม่ควรจะดูถูกหรือว่าไม่ควรจะรังเกียจอาชีพใดนะคะ เพราะว่าอาชีพที่เขาทำทุกๆอาชีพก็ถือเป็นอาชีพสุจริตค่ะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะ หนูก็จะขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ได้มอบหมายงานทั้ง4งานนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ให้นักศึกษานะคะ ได้ลงปฏิบัติจริงค่ะทำให้นะคะ อาจารย์แทบจะไม่ต้องบอกต้องสอนอะไรพวกหนูเลยนะคะ แต่อาจารย์นี้นะคะจะให้พวกหนูนะคะ ได้ลงไปสัมผัสได้ลงไปเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งนะคะ หนูคิดว่าการเรียนแบบนี้นะคะ เป็นการเรียนที่ทำให้เกิดผลประโยชน์ต่อตัวนักศึกษาเองมากที่สุดค่ะ เพราะว่าเรานะคะได้ลงไปสัมผัสเองค่ะ ขอบคุณค่ะ